นี่เวลาพอตายแต่เดี๋ยวก็ไม่ทำแบบคนแขกเลยถ้าคนแขกกันตายวันเดียวก็ไปฟังเร็ว
ครับ
ไอ้เนี่ยเขาไหว3 คืน2 คืน
มานี่เป็นชาวเลครึ่งเนอครึ่งอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
ถึง
ตุยอพดตุยอ
ปูฮดตุโย
หัวตุโย
จ้า
เออนี่ยังอยู่เลยเนาะปลูกอยู่เลยเนาะ
นั่นแหละปลูก2-3 ต้น
ทีนี้ส่วนมากลูกหลานตุคีรีเลยเนาะมาเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกัน
ดูเล่นล้น
อะไรวะลูกเล่นลุ้นเออ
เออ นั่งนั่งนั่ง
เออ ครับครับครับบายดีกันเนาะ
เอออะไรอะไรอะไรแบบนี้
เออ
บายมั่งไม่บายมั่ง
บายมังไม่บายมังโน่อะไรอยู่ในกรงโน่
เออ อะ
โน่
ลูกมา
ลูกมา
เออ
เออ
โบลั่นลั่นเลยเอามาเลี้ยงอะนะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่น้องมั่งเลยมาจะได้ถึงไปกระบี่ไปภูเก็ตแล้วแต่เดี๋ยวว่า
ค่ะ
ไม่มาเยี่ยมพี่น้องลิเป้แล้ว ที่ทำอะไรวันนี้แกงเลย
ค่ะ ว่าไอ้ทำนมจีน
ทำน้ำจีนเออ
ค่ะเส้นแห้ง
เส้นแห้งมันเบื่อแล้ว
มาต้มของมาเลน
น้ำจีนมาเลย
ค่ะแล้วก็มาต้มนั่นมาลวก
เออนี่รีบเท้าเอง
ค่ะ
เออ นี่แต่มันว่าเกิดว่าคณะเขาอยากกี่มาเที่ยวมาเลยนะถักต้นมาได้เนาะตอนนี้เนาะ
ได้
เออเออไม่รู้เลยเพื่อว่าหลังคนอยากแต่อยากมาชอบวิถีชีวิตปะนี่ แต่มันว่าเคยเล่อยู่นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้
มา มากันไล่คนเลยไล่รอบแล้วมาค่ะมาแบบ
ได้รบเลยเนาะ เออ
มาทำอาหารกินของ อาหารพื้นบ้านของชาวเลเลย
ครับ
เออเขาอยากกิน
อืม
ขนม
เวลาเราใช้ภาษานี่ยังใช้ภาษาชาวเกาะอยู่เลยไหม
ค่ะส่วนมากก็จะเล่งภาษาชาวเกาะ
ครับ
ภาษาไทยก็เล่งไปเป็นนั่นแหละลูกหลาน สอนลูกหลานนั่นแหละแต่
ครับ
ส่วนมากจะยังเล่งภาษาชาวเกาะอยู่เลยค่ะ
เลี้ยงชาวเกาะนี่เลยเนาะ อืม ยังไม่มาคนเดียวว่า ชาวเลที่นี้ไปได้ในหมอเกณฑ์นั่นมี
มี
มีมากไหม
มีหลายคนเหมือนกัน บางคนก็ได้กับคนไทยแล้วก็บางคนก็ได้กับ
เออ
ฝรั่งก็มี
อืมที่ได้ก็หมอเกณฑ์นี่เขาเลี้ยงภาษาหมอเกณฑ์กันรู้เรื่องเออ
แรงภาษาหมอเกณฑ์แต่ว่าบางคนก็อยู่นานๆเขาก็แรงดูเรื่อง
เลี้ยงได้เองไงเนาะ
แต่ว่าหน่อยก็เอามาที่ว่าได้หมอเกณฑ์จะมาอยู่ลิเปะแล้วก็นั่นมาได้กัน
อืม ครับหมอเกณฑ์นี่เป็นหมอเกณฑ์ที่ไหน
ส่วนมากจะเป็นหมอเกณฑ์ก็ไอ้นั่น ระนองงั้นเกาะเราเกาะอะไรสิไงอะไรทางนู้น
แถวระนอง เออ มาเคยไปไหมตาหนู
ไประนองแต่ว่าที่เกาะอันไม่เคยไปเกาะที่หมอเกณฑ์อยู่อันไม่เคยไป
อืม ถึงพวกพิธีแต่งงานนี่ละมา
ที่แต่งงานเขาก็แต่งงานแบบชาวเล่นะ
ครับ
มันก็เหมือนกับคล้ายๆคนของคนไทยนั่นแหละแต่ว่า
คล้ายๆทั่วไปเนาะ
ค่ะ
มีการไปสู่ขออะไรพวกนี้ปกติเนาะ
ค่ะไปสู่ขอไปสู่ขอแล้วก็มีข้อแห่เจ้าสาวเจ้าบ่าวมาส่งบ้านเจ้าสาวแล้วก็นั่นเลย มีรำวงมีอะไรแต่ว่าเขาจะจัดงานต่างตุต่างอะไร
ครับ รำวงโรงเงได้ไหมโรงเงมา
จัดงานเลี้ยง ค่ะของเลี้ยงงานไม่ค่อยมีงานเลี้ยงนั้น
ครับ อ๋อ
แต่มีก็นี่งานนี้เลย
วางนี้หน่อยเลยแล้วว่าเนาะ
ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วคนแก่ๆสมัยก่อนนั้นตายหมดแล้ว
ครับ
มีคนไม่เต้นก็ไม่เหมือนสมัยก่อน
ไม่มันแต่เล็กเนาะ
ค่ะ ก็นี่เวลาพอตายแต่เดี๋ยวก็ไม่ทำแบบ แบบคนแขกเลยถ้าคนแขกกันตายวันเดียวก็ไปฟังเร็ว
ครับ
ไอ้เนี่ยเขาไหว3 คืน2 คืนเลยแต่
เอาไหวก่อนเออ
ค่ะเอาไว้ก่อน
อ๋อเขาไหว3 คืนฉีดยาอะไรกัน
ใช่ ไม่ฉีด
เอาไม่ฉีดเลยไหวไม่หนาวไม่มิ้นเลยวะ
มันก็มิ้นนะแต่ว่ามิ้นไม่นั่นได้ทนได้
อืมแต่เขาไม่ฟังก่อน
ค่ะ
เขาไหว3
เพราะว่า
คืนนู้นเนาะ
ค่ะ
ไหว3 คืนถึงจะฟัง
เพราะว่า ค่ะพอตายแล้วเขาจะอาบน้ำทาแป้งทาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ลงไว้
อ๋อใส่ลุงเป็นมันผือมาลักษณะลุง
พอ ลง
เหมือนกับลุงกุนเค้กไหม
ลง ค่ะลงไม้ดานเลย
ลุงไม่ด้านเนาะ
ไม้ดานเอามาตอกมาตอกมันก็
อ๋อ
เป็นนั่นนะ
ถึงในลุงกันใส่อะไรไปมั่งล่ะ
ก็มีของที่ว่า คนที่ตายแล้วมีของที่ว่าเขาห่วงเขารักนั้น
ครับ
คือจะเอาของนั่นแหละตามใส่ในโลงให้เขา
อ่า
แล้วก็บางทีก็ใส่พวกอะไร หัวหอมหัวเทียมอะไรให้นั่นนะ
อืมเพราะว่ามัวเทียมเอาไว้เพื่อไว้ทำกับข้าววันนั้นเนอะ
เออเพื่อเลย
ครับ
ก็ต้องใส่ให้ครบเลย
อืม ใส่ข้าวสารกัน
บางทีใส่ แต่ใส่ไม่มากใส่นั่น ใส่พอเป็นพิธีเลย
ครับ มานี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แหละ
60เรือ64
64 ปีแต่ไม่แก่ที่น้องแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ ยังหยิบมา
เออ
ไม่ค่อยบายเหมือนกันออดออดแอดแอดอยู่นี่
ถึงวิถีชีวิตว่างนี้นั้น ไม่ถึงว่าบางทีเวลาตายนั้นอย่างโตโมอย่างไรบางไม่เออ
เขาทำภาษารักลาโว้ยภาษาชาวเล่ก็ มันมีมั่งเลยแต่ว่าก่อนที่ว่าจะไปฟังใช่ไหม
ครับ
เขาก็ต้องมีคาถามั่งเลยก็คำสองคำอะไรพวกนั้น
เออมาว่าเป็นไม่กาท่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วเนาะแต่ว่ายังคนว่าเป็นอยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้ฮัด ค่ะมีคน อย่างคนแก่ๆสองสามคนเลย
ครับมานี่เป็นชาวลีขึงเนอขึงอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
ถึงกับขึงอิสลามหมายถึงว่ามาว่าป้าคนเค้กอะ
ป้าอะไรคนแขก
ป้าคนเค้กป้าคนเดหน่อย
ค่ะ ป้า แกพี่น้องแกมีที่อยู่ที่มาเลเซียอะไรแต่ก่อนนั้น
อ๋อคนมาลี
ซึ่งแต่แล้วแกก็
ถึงกับมานี่
ถึงแกก็มาอยู่บุรุนก่อนแต่ว่าแล้วก็มาที่เกาะลิเปะมาได้กลับมา
อ๋อมาได้กับมาถึงมาเป็นชาวลีเนาะ
ค่ะ ค่ะมาอันเชลเลเทเลย
อืมถึงปัจจุบันนี้มานับถือศาสนาเลยอ่ะ
พูดเลย
เป็นพุทธเนาะ
ค่ะ
อื
<laughs> นั่นแหละแกหนังอยู่นะมันเกลียน
ม อ๋อครับ
หนังกินกูเปียน
อ๋อ ครับครับ
แกอายุ91 ปีแล้ว
91เนาะ
ค่ะ91
อ๋อนั่นป้านั่นเป็นอิสลามเหรอมาก่อน
ไม่ป้าอันตายเลยไอ้นั่นน้องชายพิการค่ะ
ป้าได้ อ๋อนั่นน้องชายป้าเอออ๋อ
น้องชายตึงพิการแล้วตาบอดนั่นแก
ครับครับ
ตาบอดแต่กำเนิด
อืม ทำขนมอะไรสมัยขนมสมัยเด็ก
นุ่มไอ้นู่เลยแต่นี่ ตอนนี้ มันยังไม่เป็นหัวที่ถึงมันไม่ค่อยมีเลยไอ้ขนมไอ้นั้น เท้าใหญ่ม่อมมัน
อ๋อเท้ายายม่อมยังตอนเล่นไม้บางนี่
ยังนู่นที่ก็อันดังนู่นเลย
เออผมไปบูโลนเหมือนก่อนนี่เลยบูเด็ก
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
กันพาผมไปเลย
นั่นแหละปลูกสองสามต้นอย่างนั้น
เออ เท้ายายม่อมมันเนาะ ครับทีนี้ก็คือวิถีชีวิตของชาวเรโอรักลาโวยนะครับทีนี้พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาได้เข้ามา เพื่อว่าเคยสนใจอยากจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตก็มาที่นี้ได้เขาทำอาหารให้กินกันกับพี่น้องคือทักเข้ามาได้นะครับถ้ามันผือก็ทักทางเพจมาได้เดี๋ยวพันผือผมจะช่วยประสานงานให้ผมมันเดินไปแถวกอลันตาแถวกอซีรีนู่นเลยเนาะก็ได้ไปพบถึงกับที่นี่อยากฝากอะไรถึงพี่น้องพร้อมเครือญาติกันพี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่น้องมั่งแล้วว่ามัน
ภูเก็ต กามี กูชาวเลอุรักลาโวย เกาะลีเป Pulau Nipis, Semia Pulau Nipis. Itu boh di ini melau bikanya tahu cak ini melawoi urak Pulau Nipis. Bikanya tahu nya nak itu nyari cak ni melawoi Pulau Nipis. จังหวัดสตูล
ชวนไหนมาเดี๋ยวที่บ้านเรามั่ง
มาเลยเมเลอกุ สมยาบีบีกุเสียตกคากุสมยา ซาตากเมเที่ยวเมยาอุซิเดปลอนิปีสมุฮากุนาบานะฮาปาบุ เมเลอ